นอนแล้ว
เฮ็ดหยังเนาะน่ะ
สั่งอาหาร
ฮะ
<laughs> สั่งอาหาร
อ้าวคือสั่งในโทรศัพท์เลย
โอ้ทันสมัยนี้ทีเนาะบ้านคอยเนาะ
สั่งโทรศัพท์บ่ได้กินเลยเขาบ่ให้สั่งเลยปากเปล่า
นี่เมืองเมืองนะครับเมือง เมนู
เอ้า
ฮึบว้า
โอ้ <laughs> แบบนี้ก็มี
นี่เนาะ
เอาคิดว่าเขาเอามาอ่านหยังเขินน่ะเมนูให้ มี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 เมนูในโทรศัพท์อีก
แมนครับผมนะ
อืม
ต้องเฝ้าสั่งนะ
เบิ่งเบิ่งให้ให้ผมเบิ่งแหน่
อืม
อันนี้น้องงัวบ่ครับ โอ้
ต้มจืดสาหร่าย
โอ้
โอ้
<laughs> เอา
เอาอีกยัง
นี่ต้ม
ปลากระพงบ่
ต้มปลากระพงปลากระพง
เลย
ต้มยำ
คือปลาอะไร
เลย
กุ้ง
มาได้เป็นตาแซ่บ
ปลา
เอายำทะเลต้มยำทะเลหยังก็ได้
กระดูกอ่อน
อืม ต้มยำนั่นแหละ เอาหยังก็ได้
เอายำเนาะ
แม่นอยากกินแบบร้อนๆคือสิมีแรงสดร้อนๆ
เออ
มาที่น้ำหอนทางไหน
<laughs> คุณก็พูดเป็นเล่น อืม สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสู่ทุกคนพี่น้อง กะต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแสงมาหน้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเป็นมื้อพิเศษ ที่ได้ เดินทางมา อยู่ที่
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนี่อันนี้
หลังจากเข้ามาแต่พิษณุโลก
อืมเดินทางมาตั้งแต่แต่เช้าพุ่นแหล้วเนาะ มาฮอดขอนแก่นก็ตอนนี้ก็สอง บ่ายสองแล้วพี่น้องบ่ายสองครึ่งแล้ว ก็
ขึ้นขึ้นรถห้าโมง
แม่นมาอยู่มาลงที่ขอนแก่นแล้วก็ มีการเดินทางต่อนั่นห้าโมงพี่น้องเนาะก็ได้คุณพ่อคุณแม่มารับมากินข้าวพี่น้อง <laughs> อ่าจับจับนี่ สบายดีสบายดี
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
สบายดีเด้อ
ดีสบายดี
คุณพ่อคุณแม่ทักมาตั้งแต่เฮาอยู่พิษณุโลกครับผม
อ๋อ
ว่าฮอดไสมาจังไดเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อแล้ว
ติดตามตลอด
ดีดีใจแห้งพี่น้องดีใจแห้งเนาะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าติดตามตั้งแต่ข้าวยังเฮียนอยู่กับ อากอยตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ
พุ่นล่ะเดี๋ยว
ตั้งแต่ข้าวเฮียน
พากันอยู่ อ่าห้องพัก
อืมข้าวอยู่ห้องพักนำกันแต่กี้
โอ้ยไปมาเฮียนอยู่พุ่นล่ะ
ตอนนั้นไปขนของย้ายหอเนาะก็
โอ้ยแล้วพุ่นล่ะ
เบิ่งเนาะ ย้ายหอมาอัน
ติดตามเรื่องราวมาจน
แม่เฒ่าน่ะบอกไปย้ายหอให้นะ
เออ
เอ
ย้ายหอซอยไปขน
ที่ย้ายจากตรงนั้นมา
อ
ของไปขนของซอยนะ
มาบ้านหลัง หลังใหม่นั่น
แม่นแม่นแม่น
หลังที่พากันอยู่
แม่ก็เบิ่ง
เอ่อเพิ่งย้ายออกกันนะเออ
ใหญ่กับน้องรัฐเนาะ
แม่น
คุณพ่อติดตามมาด้นพี่น้องตั้งแต่พุ่นแหละหลายปีแล้วก็ดีใจดีใจที่ได้เห็น
แต่พากันเป็น แต่พากันเป็นสาวเป็นบ่าวอยู่พุ่นล่ะ
แต่คราวยังอ่าจีบน้องรัฐใหม่ๆอยู่ซั่นซะ
อืม แม่น
แม่น
ตอนนี้ก็
แล้วก็พากันมาดำนาน้องรักก็ดำนาบ่เป็น
เกี่ยวข้าวบ่เป็น
เอ้ยมาดำนาเนี่ยนะโอ้ยแต่ละตนสัตว์
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ติดตามแบบทุกทุกอย่างก้าวเลย
เออ
เพิ่นก็เก่งอยู่เดะ
ส่ำส่ำซีรีส์แล้วไป
เพิ่นก็เก่งอยู่เนาะ
อืม
เบิ่งหนัง
โอ้ส่ำส่ำเบิ่งหนัง
ส่ำคุณหนู
เออ
เลย
เนาะคุณหนูออกไปฝึกทำนาเนาะเก่ง
แม่น พู้นแหล้วบ่แม่น
<laughs>
ธรรมดาเด้
แม่น
ขาวๆเนาะ
มาคักอยู่
แม่นคราวนั้นน่ะน้องรัฐนี่
ว่าเราขยัน
ดำบ่เป็นเลย
แม่น
ต้องเอาไปฝึก
อืม
จนว่าจนปัจจุบันนี้โอ้ยสิเกือบบ่ทันเพิ่น
เก่ง
อืม
เพิ่นดำน่ะไวดำไว
อืม
เก่งอยู่
แล้วไปฝึกไปแอบเพิ่นเพิ่นเก่งทุกอย่างนั่นแหละน้องรัฐ
พู้นล่ะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงถึงน้องรัฐเด้อ
เฮ็ดกับข้าวก็เก่งเนาะ
อืม
อืม
บ่ได้มาทัวร์รอบนี้
อืมเบิ่งเอาเด้ออ่าน้องรัฐนี่คือคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามมาตั้ง
อืม
ตามตลอด
ตั้งแต่พู้นแหละ
เบิ่ง เป็นนำคือหยังนี่โอ้ย
<laughs> ส่ำส่ำหนังกันนะเบิ่งส่ำหนังติดติดส่ำหนังนี่
อืม ไปแล้ว
มื้อนี้คุณพ่อพามาอั่นเป็นคาเฟเนาะ
เอ่อ
กินข้าวมาเลี้ยง
อ่าอยู่
พามากินข้าว
ลูกเต้ามา ต้อนรับ
Very Good
<laughs>
อ่า Very Good Cafe
ที่ กูด
อืมใกล้ๆบ้านคุณพ่ออันนี้บ้านเอิ้นเอิ้นเป็นบ้านบ่ครับหรือเป็นจั่งใด
แม่นๆบ้านบ้านดอนหัน
ในบ้านเข้าไปนี่ไกลบ่
บ่โลกิโลหนึ่ง
อืมบ้านเข้าไปเลยเลยไปนี่ก็เป็นบ้านคุณพ่อเนาะประมาณกิโลหนึ่งเป็นบ้านคุณหันเนาะตรงนี้
แม่น กิโลหนึ่ง บ้านดอนหัน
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 ดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่น
ดอนหันกับตำบลดอนหัน
ดีใจแรงดีใจแรงที่ได้แบบมีคุณพ่อคุณแม่มีแบบมีคนรักว่าซั้นซะเนาะ
มาเที่ยวก่อนที่พากันมาเที่ยวก่อนมา
ทางฝั่งไทย
แม่ก็เบิ่ง
บ้านติดตามเที่ยวก่อนนี่ได้เคย <coughs> ทักไปอยู่มาเที่ยวขอนแก่นแหน่เด้อ
แม่นแม่นครับ
อ่า
ครับครับ
<chuckles>
ได้ทักไปอยู่
ครับ มารอบนั้นบ่ได้มาเนาะ
เออตอนนั้นบ่ได้มามันบ่ได้มาโซนนี้นะก็เลยว่าอ่าเที่ยวนี้เอ้า
แต่รอบนี้ อืม เดี๋ยวนี้มา
ไปพิษณุโลกมันแล่นผ่านเราไปอยู่ตั่วว่า
อืมพอดีกลับมาก็พอดีคุณพ่อไปรับอยู่คิวรถเนาะคิวรถขอนแก่นนั่นแหละ
อ่า อ่าบขสสาม
ดีใจแรงไปกินข้าว
เอ้าถ้าบ่นั่นว่าสิคันบ่คาติดธุระว่าสิแล่นไปรับอยู่ชุมแพพู้นล่ะ
โอ้
พ่อเราไปเฮ็ดแข้วเราไปเขากำลัง
เพราะว่าไปธุระอยู่ช่วงเขา
อืม
คุยกันอยู่นั่น
ก็ที่แรกอะเรานั่น
ว่า
ว่าสิได้ขึ้นรถตั้งแต่หล่มสักเนาะมาลงไอ้เมืองชุมแพแล้วก็
อยู่ชุมแพ
ต่อชุมแพมา
มาขอนแก่น
ขอนแก่นครับแต่ว่ารถมาฮอดไอ้หล่มสักบ่มีรถบ่มีรถมาไอ้ชุมแพพี่
บ้าน
อ่า
ภูก็เลยเอ้ามาส่งมาส่งฮอดชุมชุมแพก็ใจก็บ่อยากให้พี่เพิ่นมาดอกครับ
พี่ชายมาส่ง มันไกลเนาะ
เพิ่นนั่นแม่นมันไกลก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เดินทางผู้เดียว
เบิ่งอยู่ในเฟซนั่นเสียตามนั่นเที่ยวอยู่วัดผาซ่อนแก้ว
อืม
เลยเบิ่งว่าโอ้ เอฟ ซีเพิ่นมาส่งฮอดเอ่อหล่มสักนี่ตั่วว่า
อ๋อ แม่นครับผม
ป๊าดว่า
มาฮอดหั้นแล้วบ่มีรถก็มาฮอดพี้แหละ
บาดมา ถามว่าบ่มีรถมามาชุมแพ
ชุมแพ
กำลังหารถอยู่พะนะตายว่ะแต่เมื่อติดธุระนี่มันแล่นเลยมันมันก็แปดสิบกิโล จากนี้ไป
แปดสิบ
เป็นหยังใครอยู่มา
ไกลไกลอยู่ได้
ที่แรกก็คิดว่าสิบ่ได้มาดอกเนาะเพราะว่ามีรถพอดีพี่ผู้มาส่งฮอดไอ้ชุมแพก็เต้นขึ้นรถเลยครับ
แม่นลงจากรถก็แล่นแล่นขึ้นรถแม่เลย
อื
แม่น
ม
ดีใจดีใจคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณหลายๆเด้
อ่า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 
อ มื้อนี้มากินข้าวร่วมร่วมกันเนาะ ครั้งแรกครั้งแรก
เอ้ย เลี้ยงรับลูกชายซะ
แม่นว่าต้องเป็นลูกชายลูกชาย
<laughs>
ใช่
ฮักเออเขาก็แม่ฮักพ่อฮักเนาะ
แนว แนวบ่บ่บ่เปิดเจ้าของจักเทื่อนะ อยู่ในเฟซนี่ เพิ่งสิเอารูปลงเด้รูปเจ้าของลงแต่กี้สิเป็นรูปหมา
แม่นอยู่ผมว่าแม่นเป็นอีกคนละรูป
อ่าเป็นรูปหมา
<laughs> ที่แรกผมเห็น
เป็นรูปหมาอย่างเดียว
อยากเลี้ยงหมา เลี้ยงหมา
อ่าเพราะว่า
อืม
เลี้ยงหมาส่งเลี้ยงหมาขาย
พ่อเนี่ยเลี้ยงหมานะ
อืมอืม
เลี้ยงหมาแล้วก็ส่งพุ่นละ
ตามหมา
เป็นตาอยากได้แต่เนาะ
ไป มื้อนั้นไปส่งมุกมุกแล้วก็เลยไปธาตุพนมก็เลยไปถ่ายรูปก็เลยเอารูปเจ้าของนั่นลงของก็จะลงเนี่ยบ่เคยลงรูปเจ้าของเลยเด้
อืม <laughs> กำลังได้เอาลงเนาะกำลังได้เอารูปขึ้น
แม่น มีแต่รูปหมาอย่างเดียว
อืม
คันเข้าไปนี่ อยู่ไสน้อบ้านที่เลี้ยงหมาหลายๆนี่เขาเจ้ารู้จักบ่เขาเจ้ารู้จักเบิดแถวนี้ อืม
อยากไปตามใจแต่ไปหาเที่ยวหาเล่นแต่ไปค่านี่แหละ
เออ
ถ้าเลี้ยงหมาเนาะ
ค่าดูแลนี่แหละ
หมา
อ่า
สองเฒ่า เลี้ยงหมาอยู่นั่น
ไปไปมีโอกาสไปมีโอกาสนะ
อืม
ไปลินพังลาวไปลินพังสบทางอ่าปากเซทางจำปาสัก
อยากไปอยู่
ยินดีต้อนรับไปลิน
อยากไปอยากโอ้ยคือสิ นั่นแท้ว่ะเห็นบรรยากาศเนาะ
คุณพ่อว่าเคยไปลินตั้งแต่พู้นแหละแต่แต่คราวยังเป็นวัยรุ่นคราวยังน้อย
เออเออ โอ้ยก็บ่ทัน
ก็หน่อยดอกกลางคนนี่ล่ะ
ก็
อืม ก็หลายสิบปีแล้วมั้ง
ยี่สิบปีขึ้นอยู่ดอกประมาณยี่สิบห้าปีหรือยี่สิบหกกันล่ะ
ไปบ้านนี่อย่าลืม
บ่ลบ่บ่จื่อเลยนั่น
<laughs> เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งภาพนั้นมันมันบ่มีนะ
อืม
ไปบ่ยากครับบ่ยากมีผมอยู่หัน
เออจังว่านี่ล่ะนั่นก็สิติดต่อ
ดักทางอยู่บ่ยากเลยครับผม
เสียตามมันล่ะ
ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็สั่งกับข้าวก่อน
ครับ
สั่งกับข้าวกับน้ำเนาะสั่งอาหารก่อนพี่น้อง
เออบ่สะดวกเลยครับผม
สบายดีเนี่ย
ดีใจแห้งดีใจแห้ง
อ๋อ มื้ออื่นครับผม
สวัสดีครับตามวนคนสีเกตครับผม
ครับครับครับ
รอตลอด
เออให้รอเลย <laughs> วันนี้เราแวะไอ้ขอนแก่นก่อนครับจากประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงพุ่นละ
ครับ
อืม
เราได้ซื้อตั๋วรถแล้วเนาะ ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเที่ยวเดียวและเที่ยวสุดท้ายครับผมเพราะว่าไปเมืองอุบลนี่บ่ก็บ่ค่อยมีหนึ่งก็บ่ถึกมื้อนำเข้ามาบ่ถึกเวลานำนี่แหละครับผม
เดี๋ยวสุดท้าย อืม ฮอดก็ประมาณเกือบสามสี่ทุ่มเนาะสามทุ่ม
แม่นแม่นแม่นก็
ประมาณ
น่าจะน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณสามร้อยโลสามร้อยกว่าโล
อืม
น้อยๆ
สองร้อย สองร้อย
สองร้อยกว่า
แม่นสองร้อยเก้าสิบตีไปตีไปสามร้อย
อืม เออ สี่สามร้อย
สามร้อยโลพอดีครับผม
ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละพี่น้องไป
อืม
สั่งกับข้าวก่อน
ประมาณนี้ละ
โอ้บรรยากาศพี่น้อง มาพี่น้องตอนนี้ก็ กับข้าวกับน้ำเนาะก็มาฮอดจอดถึงเบิดแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้
จะได้ลงมือเลย
อ
อันนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
มาครับ
ล้างคอเพราะว่า
เอานั่งรถเพียเนาะ
อืม นั่งรถเพื่อมาไกลไปไกลบ่คิดว่าจะได้ไปไกลแห้งแห้งไกลไกลที่สุดเลยได้ได้นี่คุณพ่อ
แก้มือ
บ่เคยไปไกลจักเทื่อ
บ่ไกลจังไดเนาะ
แต่พ่อแม่อยู่เมืองไทยเลย
พูดไปฮอดไอ้
คนละประเทศเนาะ
เคยไป
ทุ่งเสลี่ยงพุ่นเลยครับ
มันข้าม มันข้ามไปฝากมันข้ามไป
เกือบเกือบฮอดไอ้ลำปาง
ครับ ว่ามัน
ได้ยินแต่ชื่อเนาะ
ฝั่งตะวันออกจนถึงตะวันตกเนาะ
ที่
อ๋อคุณคุณคุณพ่อคุณแม่เคยไปอยู่บ่
ที่วัดไอ้
ไม่เคย
ก็เคยไปอยู่
วัดเอียงนะเมื่อวานเราไป
อืม
วัดพิพัฒน์บ่
นี่วัดพิพัฒน์มงคล
แม่นวัดพิพัฒน์มงคลอยู่พุ่น
อ๋อเคยไปพุ่นน่ะขึ้นไป
ทุ่งเสลี่ยงพุ่นครับผม
เชียงราย
ไกลแห้งเนาะยังว่าเป็นเป็นเป็นบุญเป็นบุญที่ได้มานะเห็นโอ้
ไกลครับไกลไกลแล้วเขา อืม
สุดยอดแห้งอีหลี
ขึ้นเขาทางทุกมื้อนี่ก็สิสะดวกสบายแล้วมั้งเนาะไปแต่กินทางบ่
สมัยใด
มันบ่ทัน
สมัยใดจะบอก
เอากิน
โอ้ยแต่ คือสวนโลกเนาะ
เอา
สมัย
อืม
คุณพ่อคุณแม่กินเลย
อ
แต่
ครับ
่ากินกินกิน
สมัย
เอาเลยเอาเลย
กินกิน
เดี๋ยวบุ๊
อันนี้เป็น
จะลืม
ปลายังไงนี่
อืม
ไอปลาลุยสวน
อ๋ออันนี้เป็นต้มยำ
แม่น
นี่เป็น
เจาะ เจาะ
จ้อ อะไรคือจ้อ
กุ้งจ้อนะ
อืม
โอ้ยเป็นยังตู้ชิ้น
บ้านเฮากับเป็นลูกชิ้นทอดอะไรนี่แหละ
เออ เออลูกชิ้นทอดละ
<laughs> มาพี่น้องกินนำกันเด้อ
มาได้แซ่บแซ่บ
กินข้าวรวมผ้ากินปลารวมตอนพี่น้อง
อืม
พี่น้องลาวไทยพี่น้อง่
แซ่บแซ่บแซ บ
ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้พุ่นนะอย่าสูเพแตกใหม่คือน้ำคือข้าวเหนียว
เชิญเลยครับ
อืม
โอ้นี่แหละหมองมันสวง ขาดกุ้งสดใส่คักๆ
มาเป็นน้องรัดกินน้ำเดียว
อืม แต่แซ่บเนาะ
โอ้สดสดคนตับ
คือตำคือทานง่ายแต่บัด
นะ
เออ
กินเบิดบ่
เอิด
กินมันเมื่อจ้า
เลย เอา
อันนี้คุณพ่อกินอยู่บ่
เอาเลยครับเอาเดี๋ยวพอกินแล้ว
กินน้ำกันนี่ละ
เออมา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 กินนำกันเด้อ
เฮ็ดจะเป็นแซ่บ
บ่เคยกินอาหารอันนั้นของกินแบบนี้นะ
อืม
ไม่เป็นไง
กินหอดข้าวเหนียว
เอ้ามีอยู่ตัวเอาอยู่วะ
กินหอดข้าวเหนียวบ้านเฮา
อย่าเว้าได้ว่าคืนฮอดเมียอีกอัน ท่านผู้ชมเพิ่นแฮ่งอยากฮ้ายอยู่เพิ่นว่าอยากให้ม่วนคืนฮอดเมียก็ยิ้มแหน่หือ
โอ้ยเมียน่ะกินฮอดตลอดแต่ว่าเฮา เฮามาแบบนี้เฮาก็ต้องแบบ ให้มันสุดๆเนาะเอาเวียกเอางานก่อน
แม่น
แต่ว่าเมียนั้นอยู่ในเสมอแหละแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นโอ้ย
บ่ต้องถามคุณพ่อต้องถามใจตัวเองนะ
โอ้อยากถามเลยว่าเอาคุณพ่อผ่านมาก่อนดิ
อืม
เออเนาะ
ถามว่าคุณพ่อเวลาคุณพ่อไปสถานที่อื่นๆน่ะคิดฮอด
แรกๆก็คิดฮอดก่อนแล้วเนาะ
เอ้ย
อืม
มามามาคุณตามมา
คิดฮอดเลยเด้อ
อืม มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน
สิไปตูพุ่นแล้วนะ
ตูบคุณบ่
อืม
ไปโลด ผมบ่ไปนำ
สบาย
สบอกสบายมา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 
สบายสบาย
นี่ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วพี่น้องแต่ว่า ตอนเช็คบิลตอนยาวมานั่นถ่ายบ่ได้เพราะว่าติดเพลงเขา ก็ได้ออกมาสิมาปิดคลิปอยู่นอกพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่นำ
อืมเอาเอา
อ่าบ่
เลี้ยง
ยินดียินดี
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ข้าวเนาะ
ยินด
ยินดียินีดี
เลี้ยงข้าวแล้วก็ไปรับ
อืม
ดีเนี่ย
ไปส่งสิไปส่งอีกเด้นี่พี่น้องสิกลับเข้าไปบ้านคุณพ่อเนาะ
ยินดียินดีลูก
คุณพ่อไปนั่งพักผ่อนอยู่บ้านก่อนแล้วจั่งสิออกไปส่ง
ที่มา ได้รับลูก
ขอบคุณหลายๆโอ้
เออ
<laughs> ดีใจดีใจ
แม่ แม่ก็บ่คิดว่าฝันว่าสิได้เห็นหน้าเห็นตัวจริง เห็นตัวเป็นๆนะ
อืม
ยูทูบเบอร์ดังยูทูบเบอร์ดัง
ดีใจคือกัน
ยูทูบเบอร์ดัง
เอามายืนนี่ก่อนเอา
สิได้ถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวน้ำบ้านกัน
เป็นเป็นปกน้องไหวเลยเนาะ
แม่น
โอ้ขอบคุณหลายๆที่ได้ได้รู้จักได้อิหยังเอิ้นว่าสร้างความรักแพงเนาะกับคุณพ่อและก็พี่ๆฝั่งไทยหลายๆคนเนาะที่ว่าติดตามให้กำลังใจมาตลอด ไปมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากเลยเด้อพี่น้อง ก็เว้าหยังก็บ่ออกพี่น้อง <laughs> อิ่มแรงอิ่มแรงขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอีกครั้งเนาะ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ไป
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นหยังยินดี
ขอบคุณหลายๆไปพี่น้องอำลาพาจากเนาะเจอกันคลิปหน้า
นี่ที่ได้รู้จักอืมที่ได้รับรองเนาะลูกมาทางไกล
คุณพ่อก็ติดตามคักแรงอีหลี
โอเคเป็นพ่อฮักพ่อแพงแม่ฮักแม่แพงเนาะครับเนาะ
<laughs> เอ้า
มาทางนี้
ทุกคนโอ
จ้า
ก็จัง
เค
แวะมาเล่นนำพ่อ
ครับนี่แหละเฮาผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็สิได้มาเยี่ยมมายามละเนาะบัดตอนนี้
เมืองหยังเกาะคุณพ่อ อำอำเภอ
เมืองขอนขอน อำเภอเมืองครับอำเภอเมืองเลยครับ
ขอนแก่น
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองขอนแก่นเลย
อำเภอเมืองครับอำเภอเมืองขอนแก่น
ขอนแก่นอำเภอเมือง
แม่น
ครับครับครับโอเคครับกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีครับ
อ่าสบายดี
อยู่งามตัวพ่อ